ปาดบักเขือดิอย่าปาดนิ้วมือเจ้าของลงไป
เสียวอยู่ อืม
ผงนัว ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่น้ำตาลบ่นี่ลูกบ่าวจะกินไหมใส่น้ำตาล
เฮ้ย
ชิมก่อน เพราะน้ำปลาร้าลงไปเยอะเมื่อกี้
จับอันนั้นมาใส่
<laughs> น้ำแตงก็ออก
ค่อยๆ เออ อืม
ใส่ทั้งแตงใส่ทั้งข้าวโพด รสชาติจะเป็นยังไง ลองดู เอากันนี่ <laughs> ยัวยัว ชิมสิ
ชิมก่อน
เค็มหมด
บอก
บ่เค็ม
อันนี้อันหนึงต้องใส่น้ำตาล อ่ะ อันนี้ใส่น้ำตาล
ปรุงสองรสชาติ คนหนึ่งกินใส่น้ำตาล อีกสามคนกินไม่ใส่น้ำตาล หวานไปหรือเปล่า หน่อยเดียวเอง ใส่ตรงนี้ ยั่วยั่วคือเป็นตาเป็นแม่ค้าเลยนะ ยั่วใส่ยั่วขวายั่วใส่ <laughs> เสียงขกกระสากชุกแคกชุกแคกชุกแคก อืม ได้อยู่นะจ๊ะ แม่ครัวหัวป่า วันนี้โชว์ฝีมือตำแตง
เอาแกงขี้เหล็ก
ใส่ข้าวโพด เซบนัวเซบนัว อืม หอมน้ำปลาร้า
อืม
เสร็จแล้ว
ตำด้วย
ตำแตงของเรา นี่คือหน้าตาตำแตงใส่ข้าวโพด ตามด้วยแกงขี้เหล็กใส่หนังวัว แม่ครัวกำลังตัก แกงขี้เหล็กวันนี้ รสชาติ ผักขี้เหล็กก็ขมขมพี่น้อง วันนี้แม่ครัวผิดสูตร หนังวัวก็มีกลิ่นโอโอ ไม่ได้สูตรเท่าไหร่ วันนี้
อืม เยอะเลย
ผิดสูตร ผิดสูตร
ตักหนังวัวเยอะๆ อร่อยอยู่นะ
นี่
อ่ะ
นี่คือแกงขี้เหล็ก ใส่หนังวัวของเรา หน้าตาก็จะประมาณนี้ กินได้เวลาหาข้าวกินกันแล้วจ้า
เขียดทอด
เขียดทอดด้วย